สวัสดีค่ะ ฮัลโหล แนะนำตัวก่อนเลยนะคะ นี่ชื่อกิวี่นะคะ วันนี้ค่ะ มีเทคนิคนะคะ จะมาสอนการเช็ดเครื่องสำอางออกด้วยมือเดียว แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ก็มีไม่เยอะเลย ง่ายเวอร์เวอร์ตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่สองนะคะ เครื่องปรุงรสแล้วก็น้ำมันค่ะสามนะคะก็คือถ้วยสี่ก็คือกระทะค่ะ หมดแล้ว ง่ายป่ะอ่ะงง งง ไม่ต้องงงค่ะ ยังไม่หมดล้อเล่น สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือสิ่งนี้ค่ะชะดาน Bifesta Cleansing Water ขวดนี้ค่ะ แล้วก็สำลีเนาะ ตามมาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าว่าทำยังไง อันดับแรกค่ะ ตอกไข่ค่ะ ตอกไข่ ตอกลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ shake เลยค่ะ shake เลยค่ะ แล้วก็ใส่ซอสค่ะ ชอบเค็มน้อยใส่น้อย เค็มมากใส่มากค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ ท่านั้นระหว่างนั้นนะคะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ เปิดแก๊ส เทน้ำมันนี่ พอร้อนแล้วนี่นะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ และระหว่างที่เรารอไข่สุกอยู่นี้นะคะ Put your hands up ค่ะ มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ให้หยิบสำลีขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กด Bifesta ลงไปค่ะ ชุ่มพอประมาณแล้วนะคะ เราก็เอามาแปะไว้ที่ตาของเราเลยค่ะ ที่เราต้องการจะเช็ดเครื่องสำอางออกนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำสิ่งที่สำคัญมากๆเลยตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะนั่นคือการพลิกไข่ค่ะ ไปพร้อมๆกับการเช็ดเครื่องสำอางค่ะ ดูนะคะหนึ่ง สองสาม เห็นไหมคะ ว่ามันง่ายมากๆเลย ไข่ก็สวยแถมเครื่องสำอางยังเช็ดได้หมดจดอีกด้วยนะคะ ลองใช้แล้วจะไลค์เลย
Bifesta.